สถานการณ์ต่างประเทศในวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องพายุไต้ฝุ่นโนรูที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะทำให้ทางการต้องสั่งอพยพประชาชน ปิดโรงเรียน ระงับทั้งเที่ยวบินและเรือโดยสารนะคะ ซึ่งพายุนี้เกิดขึ้นในแถบเอเชียในบ้านเรา แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชม ในอีกซีกหนึ่งของโลกก็เกิดพายุเฮอริเคนพัดถล่มแคนาดาไปพร้อมๆกันนะคะ คุณวินิษฐาค่ะ
ที่แคนาดาก็เสียหายหนักจากพายุเฮอริเคนฟิโอนานะคะ ซึ่งตอนไปถล่มแคนาดาเนี่ยไม่ได้เป็นเฮอริเคนและอ่อนกำลังลงแต่ว่าความเสียหายเขายังบอกว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนด้วยกันในการฟื้นฟูนะคะ ส่วนไต้ฝุ่นโนรูที่ฟิลิปปินส์เนี่ยอ่อนกำลังลงจากก่อนหน้านี้ที่เป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่น ล่าสุดความเร็วลมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และคาดว่าต่อจากนี้จะพัดออกจากเขตของฟิลิปปินส์ช่วงคืนวันนี้ มุ่งหน้าเข้ามาใกล้กับเวียดนามเป็นลำดับถัดไปค่ะ อิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโนรูทำให้พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์เผชิญฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงและคลื่นสูง จังหวัดเกซอนซึ่งตั้งอยู่บนเกาะลูซอนและอยู่ทางตะวันออกของกรุงมะนิลามีคลื่นสูงซัดขึ้นมาถล่มถึงริมถนนชายฝั่งนะคะ พายุไต้ฝุ่นโนรูซึ่งมีกระแสลมกระโชกแรงความเร็วลมสูงถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตอนที่พัดขึ้นฝั่งพัดถล่มเกาะปวยโยในจังหวัดเกซอนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ถือเป็นพายุลูกที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะที่พัดถล่มฟิลิปปินส์รวมทั้งยังเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดของปีนี้เท่าที่เกิดขึ้นมา ทางการแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังทั้งเรื่องของดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็คลื่นสูงในหลายพื้นที่ด้วยกัน นอกจากนี้หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์ประกาศเตือนภัยลมกระโชกแรงระดับสูงสุดให้เฝ้าระวังน้ำท่วมรุนแรงในเมืองหลวงของประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าอิทธิพลของพายุเนี่ยทำให้บางพื้นที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ขณะที่ประชาชนมากกว่า แปดพันสี่ร้อย คนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง หลังจากก่อนหน้านี้ทางการสั่งอพยพประชาชนหลายพันคน ขณะเดียวกันผลกระทบจากพายุนะคะ สายการบินหลายแห่งยกเลิกเที่ยวบินทั้งในและระหว่างประเทศ ซึ่งบินเข้าออกกรุงมะนิลาอย่างน้อย สามสิบ เที่ยวบินแล้วรวมถึงเที่ยวโดยสารเรือเฟอร์รี่ที่ระงับการให้บริการเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ หน่วยยามชายฝั่งของฟิลิปปินส์รายงานว่ามีประชาชนมากกว่า สองพันห้าร้อย คนตกค้างอยู่ตามท่าเรือต่างๆนะคะ เพราะว่าเรือเฟอร์รี่หรือว่าเรือข้ามฟากเนี่ยระงับการให้บริการ ขณะที่โรงเรียนกับสถานที่ราชการซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นก็จะปิดทำการในวันนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก่อนหน้านี้มีพายุอีกลูกหนึ่งคือพายุทารัสที่พัดถล่มญี่ปุ่นนะคะ พื้นที่ทางตอนกลางเนี่ยเผชิญพายุลูกนี้ส่งผลให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก ลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ มีน้ำท่วม มีดินถล่มหลายจุดด้วยกันนะคะ อย่างในภาพนี้น้ำเนี่ยทะลักเข้าไปในสถานที่อาบน้ำร้อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เสียหายแทบจะสิ้นเชิงเนี่ยรถจมไปครึ่งคัน
อ๋อ
สำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นรายงานว่าภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สาม คน บ้านเรือนประชาชนอีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ เนื่องจากว่าดินถล่มเนี่ยค่ะ ไปทับเสาไฟฟ้าเสียหาย เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการเร่งแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วที่สุดนะคะ แต่บางจุดเขาเกรงว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึง สองถึงสาม เดือนด้วยกัน
อืม
ส่วนภาพนี้มาจากทางฝั่งแคนาดานะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เผชิญพายุรุนแรงในช่วงนี้ ภาพความเสียหายเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตะวันออกของแคนาดาค่ะ หลังจากพายุฟิโอนาพัดถล่มชายฝั่งด้านตะวันออก ทำให้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะคะ ความรุนแรงของพายุทำให้ประชาชนมากกว่า สี่แสน คนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ จุดนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ระบุว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้ หลังจากที่พายุลูกนี้เรียกว่าสร้างความเสียหายในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะ ทีมเจ้าหน้าที่รวมถึงทหารจากรัฐบาลกลางต้องกระจายกำลังเร่งฟื้นฟูและทำความสะอาด เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าบ้านเรือนจำนวนมากเนี่ยเสียหาย มูลค่ารวมแล้วคิดเป็นอาจจะหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขณะที่ล่าสุดในแคนาดาเนี่ยมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองคนด้วยกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ บอกว่าพบผู้สูญหายหนึ่งคนเป็นหญิงวัย เจ็ดสิบสาม ปี คาดว่าถูกน้ำทะเลซัดออกไปและเจ้าหน้าที่ค้นหาอยู่
อืม
แต่ล่าสุดเจอก็คือเสียชีวิตแล้ว
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมต้องบอกว่ากระทบไปทั่วโลกจริงๆนะ
อืม
ใช่
ครับ ทุกซีกโลกจริงๆ แม้จะเป็นภัยธรรมชาติแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากมนุษย์เหมือนกันต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับ
ก็ผู้เชี่ยวชาญก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เสมอว่าสถานการณ์โลกร้อนอุณหภูมิโลกที่ร้อนขึ้น
อืม ครับ
มันก็ทำให้ไอน้ำต่างๆในมหาสมุทรระเหยออกไปมากขึ้น
อืม
อืม
ความชื้นในเมฆก็
อืม
ครับ
ใช่
เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
มีส่วนที่ทำให้พายุรุนแรงขึ้น
ใช
ครับซึ่งต่อนเนี้ยนะครับถ้าไปดูข้อมูลพายุที่อยู่ทั่วโลกตอนเนี้ยมีถึง เจ็ด ลูกนะครับที่ active
อืม
อืม
อยู่ในตอนเนี้ยนะครับอยู่ที่เอเชียเนี่ยสองลูก
ครับ
นอกนั้นก็กระจายอยู่แถวอเมริกาแบบนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะสะท้อนอย่างที่คุณวินิษฐาบอกไปคือเรื่องของโลกร้อนมันใกล้ตัวเรายังไงมันก็ทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวน้ำทะเลเนี่ยมันอุ่น
อืม ครับ
พอน้ำมันอุ่นเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกไปไอน้ำมันลอยขึ้นไป
อืม
ค่ะ
อา
ลอยขึ้นไปเจออากาศเย็นก็ควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำหยดเล็กๆเยอะเข้าก็เป็นเมฆ
อืม
เยอะๆเข้ามันก็ก่อตัวเป็นพายุได้นั่นเองนะครับเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดว่าโลกร้อนมันดูไกลตัวแต่เนี่ยมัน
อืม
อา
ส่งผลกระทบโดยตรงทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมน้ำท่วมแบบที่เห็นกันอยู่แบบเนี้ยนะครับ
ครับสำคัญคือต้องติดตามตรวจสอบสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดสักหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพื่อประโยชน์ในการเตรียมการรับมือความเสียหายจากมากจากหนักเนี่ยก็อาจจะเป็นเบาได้
ใช่
ครับ
นะครับ
ค่ะ